สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปแชร์วิธีตั้งค่าขายรูน อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ สี่ แล้วนะครับ ความจริงในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ย ผมบอกไว้ว่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้าย พูดปดมดเท็จแบบนี้สงสัยคงต้องขวานทอง คือเกมมันมีอัปเดตให้สามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติม แล้วก็มีคุณที่ขอเข้ามานะครับว่าให้บอกวิธีตั้งค่าขายรูนหน่อย โอเคครับ อันนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นเรื่องรูนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่าคุณยังไม่ต้องทำระบบตั้งค่าขายรูนอะไรหรอกเนาะ เนื่องด้วยรูนส่วนใหญ่ที่เราเก็บมาเนี่ย มักจะสามารถลองบวกดูได้หมดเลยครับ เพราะงั้นผมขอใช้เวลาช่วงต้นนี้อธิบายแนวทางเบื้องต้นสำหรับมือใหม่กันเนาะ อ่านี่เป็นแนวทางเบื้องต้นเรื่องรูนนะครับ อันดับแรกพอเราได้รูนมาเนี่ย ถ้ามันเป็นรูนที่พอบวกได้ครับ อยากจะให้ลองตีบวกรูนไล่ระดับไปนะ ส่วนที่ว่ารูนไหนน่าบวกไม่น่าบวกเนี่ย ลองดูกันไปก่อน เดี๋ยวผมจะมียกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพกันนะครับทำไมต้องบวก สาม หก เก้า เพราะว่าค่าเหล่านี้เมื่อบวกไปแล้วมันจะได้ค่าเพิ่มมาครับ อ่านี่ยกตัวอย่างด้านขวานี่เนาะเนี่ย พอบวกไป เก้า มันจะได้ค่าเพิ่มมา ค่าที่เมื่อลงแล้วเนี่ยมักจะเก็บได้เลยครับ มีอยู่ ห้า ค่าเนาะ ก็คือเป็น Speed เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Defense เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Crit Rate คือลงแล้วเก็บได้เลยครับ ช่วงต้นน่ะมีตัวให้ใส่แน่นอน ส่วนค่าที่มันอาจจะต้องใช้วิจารณญาณสักหน่อยนะครับ ก็คือ Crit Damage ต้านทานแล้วก็แม่นยำ ไอ้สามค่านี้ถ้ามันอยู่ผิดที่ผิดทางอาจจะไม่ได้ใช้อ่ะส่วนหัวข้อด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นการเลือกใส่มอนตามสายครับ อันนี้คร่าวๆจัดๆเลยนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบก็คือเป็นสาย damage ค่าหลักของสาย damage ช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Attack Crit Rate Crit Dam นะครับ ก็ให้โฟกัสที่ สาม ค่านี้เนาะ แล้วก็ค่ารองก็จะเป็น เอช พี Defense แม่นยำ แล้วก็ในส่วนของตัวละครสาย Support นะครับ เรามักจะบิวหลังจากสาย damage เนาะ เพราะ damage เราบิวยากกว่า Support เอาจริงๆแล้วเราใส่ rune เหลือๆให้มันก็ยังได้เลยเนาะแต่ค่าที่เรามักจะบิวกันนะจะเป็น Speed เอช พี Defense อ่าแล้วก็มีแม่นยำให้สำหรับบางตัว โอเคครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ผมไปลองฟาร์มมา สามสิบ รอบนะครับ จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเก็บหรือขายนะครับอ่ะอย่าง rune แรก อันเนี้ยเป็น rune ที่ควรเก็บเลยนะ เพราะว่ามันเป็น rune ตรงสาย แล้วก็เป็น rune ที่เราต้องการมากที่สุดในช่วงแรก ก็คือเป็น rune damage นั่นเอง ค่า damage อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะต้องการ Attack Crit Rate Crit Dam อ่ะอันนี้เราลง Attack กับ Crit Dam ไปแล้ว ในส่วนของมือใหม่นะฮะ เก็บได้เลยนะครับ ได้ใช้แน่นอน โอเคไปกันต่อนะครับ อันเนี้ยเป็น rune ที่ดอกจันเลยนะ ต้องเก็บเลยสำหรับมือใหม่นะฮะ มันเป็น rune แวมไฟที่ดีมากๆ ส่วนใหญ่ครับที่ผมเจอแวมไฟมือใหม่เนี่ย เอ๊ะทำไมมันถึงไม่เก่ง ลงด่านไม่ผ่านนะ คุณไปใส่ช่องสี่ crit damage แล้ว crit rate มันไม่ถึงร้อยพอมันไม่ crit passive ก็ไม่ทำงาน ผมอยากจะให้มองแวมไฟเป็นตัว support ก่อนเนาะในช่วงแรกก็คือเป็นตัว support เร่งเกจนะครับเราจะเน้นให้ crit rate ร้อยเป็นอันดับแรกครับแล้วก็ทำเลือดให้มาอยู่ในระดับตัว support เนาะนี่ครับอย่างที่ผมเขียนไว้ก็คือตัว support อาจจะต้องการ speed เอช พี Defense ผมอยากให้คุณมองแวมไฟเป็นตัว support เนาะให้ build ตาม support แต่ว่าดอกจันไว้ที่ต้องมี crit rate ร้อยนั่นเองนะครับในอนาคตหากคุณ rune แน่นแล้วคุณสามารถเปลี่ยนแวมไฟเป็นสาย damage ได้ตามที่คุณต้องการเลยโอเคนะครับเพราะงั้นคุณได้ rune นี้มานะเก็บนะฮะอย่าขาย rune นี้นะก็คือมันเป็น rune stun ฮะมันมี crit rate กับแม่นยำก็คือแนะนำให้ลองบวกดูก่อนครับแต่พอผมลองบวกดูแล้วเนี่ยมันไปลงค่าแฟดค่าแฟดคือค่าที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับก็คือเป็น เอช พี flat มันจะให้ค่า status ต่ำส่วนตัวผมมีกฎเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นระดับไหนนะถ้าเกิดมันไปลง เอช พี เอ ที เค Defense ที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยเป็นแฟดแบบนี้นะฮะให้คุณขายได้เลยทุก rune rune นี้เข้ากฎนั้นนะครับเพราะงั้นกดขายได้เลยนะอ่ะ rune ช่องสี่ครับอันนี้คนอาจจะมองว่ามันไม่ดีเนาะเพราะว่ามันเป็น defense ช่องสี่ที่มันไม่ดีเท่า เอช พี แล้วก็มันลง crit rate ที่ไม่ตรงสายใช่ไหมแต่เอาจริงๆแล้วคือมันดีมากในช่วงต้นเนี่ย speed เราไม่ได้ต้องบิวอะไรเยอะขนาดนั้นครับเราไปหา speed จากช่องอื่นได้เนาะแล้วก็การบวกลงสิบสองเนี่ยเราอาจจะลุ้นให้มันบวกลงค่าดีก็ได้นะครับในส่วนของ crit rate ถ้าเกิดใส่ rune ให้กับตัวที่ต้องการ crit rate อะค่า crit rate ตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์นะครับยกตัวอย่างเช่นแวมไฟอ่าถ้าสมมติคุณ balance ให้ช่องอื่นมี crit rate เยอะครับช่องสี่คุณอาจจะไม่ใส่ crit rate แล้วไปใส่ค่าอื่นได้เช่น rune นี้เป็นต้นครับแต่มีข้อแม้นะว่าคุณจะต้อง balance ให้ crit rate ร้อยถึงจะใส่ rune นี้ได้นั่นเองใส่ให้กริฟฟอนไฟก็ได้นะครับสำหรับ rune นี้เพราะว่ากริฟฟอนไฟเนี่ยมันเป็นตัว support ซี ซี ต้องการแม่นยำแล้วก็ถ้ามี crit rate ด้วยอ่ะมันจะตี skill สองแรงนะครับคือ skill สองของกริฟฟอนไฟอ่ะเราไม่ต้องบิวให้เป็นตัวสาย damage จ๋าๆมันก็แรงขอแค่มี crit rate เยอะเนาะเพราะมันจะแรงตามเลือดอีกฝั่งนั่นเองตัวอย่างต่อไปครับอันนี้จะเป็น rune สาย ซี ซี เนาะคือเริ่มต้นมาเนี่ยมันมีแม่นยำ crit damage speed เนาะผมก็ลองบวกดูครับปรากฏว่าได้แม่นยำไปสองแล้วก็ speed หนึ่งซึ่งถือว่าเป็น rune ที่โอเคเลยลุ้นบวกสิบสองให้มันได้ค่าแบบว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์อะไรงี้ก็จะ perfect มากๆแต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรครับแม่นยำสิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าเอาไป balance กับ rune อื่นได้แล้วเนาะตัวอย่างต่อไปครับอันนี้เป็น rune stun เนาะในช่วงต้นเกมอะ rune นี้อาจจะไม่ค่อยดีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันลง Attack ไงช่วงต้นเนี่ยตัวละครที่ใส่ rune stun เราอาจจะไม่ได้ต้องการ Attack มากเนาะแต่ว่าถ้าเล่นไปสักพักเนี่ย rune ตัว support เราไม่จำเป็นจะต้องให้มันถึกอะไรมากมายครับให้มันมี Attack crit rate crit dam แทรกจะได้ช่วยทำ damage ภายในเกมได้ครับเออเพราะงั้น rune เนี้ยมันก็เลยใส่ได้นะครับอ่ะมีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยสามอันบนครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการขาย rune ที่ดีครับมาดูกันว่าเพราะอะไรนะอันซ้ายเนาะจะเป็นต้านทานช่องหกต้านทานเนี่ยมันเป็น rune สำหรับ late game เลยครับช่วงต้นเกมไม่ได้ใช้แน่นอนแล้วถึงแม้ว่าจะเป็น late game เนี่ย ออฟรองก็ไม่ดีพอให้คุณบวกครับ เพราะงั้นขายได้เลยนะ ออฟรองที่ดีเป็นยังไงใช่ไหมก็จะมีแบบ เอช พี Defense Speed อ่าค่าที่มันสาย support นะครับ จะดีนะ แต่อันนี้คือมีแค่ Defense ค่าเดียว ถึงมันบวกลงหมดเนี่ย มันก็มีค่าที่สูญเสียไปแล้ว สอง ค่าไม่คุ้มเลยครับ เพราะงั้นขายเนาะ อ่าอันนี้อันที่สองนะครับ ช่อง สอง เป็นค่า flat ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดเนาะ แต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือช่อง สอง สี่ หก ถ้าเกิดว่าตั้งต้นมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ เป็น flat แบบเนี้ยสามารถขายได้ทุก rune เลยนะครับ ไม่ต้องมามีว่าให้ขาย speed เนาะ ถ้าขาย speed เนี่ยตบมือเลยนะ อันนี้ขายหลักการจะคล้ายๆที่พูดไปเมื่อกี้เนาะคือค่าต้านทานเนี่ยมันเป็น rune late game ครับ ที่จะต้องแน่นมากๆถึงจะใช้ได้ rune เนี้ยมีแค่ต้านทานอย่างเดียวเลย ที่เหลือไม่ได้ combo กันสักเท่าไหร่ก็เลยขายได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของการขายที่ดีครับ ก็คือมันเริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็น speed กับ เอช พี เนาะเป็นค่าที่ดีมากเลย แต่พอบวกลงไปแล้วมันได้ค่า flat ครับ ตามกฎที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ rune ไหนที่มันบวกลงค่า flat เนี่ยสามารถขายได้ทั้งหมดนะครับ แม้ว่า rune นี้เนี่ยมันจะบวกลงค่อนข้างสูงนะ เอาจริงคุณก็ใส่ได้ แต่ถ้าอีโก้เยอะๆแบบผมเนี่ยก็สามารถขายไปได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเสียดายเลยอ่านี้ครับ เป็น rune ช่องสี่ crit damage ซึ่งค่อนข้างหายากนะฮะ ผมก็เลยลองบวกดูก่อน แม้ว่ามันจะมีแค่ crit rate ค่าเดียวที่มันควรจะลงอะนะ อ่าแต่พอบวกแล้วเนี่ยเออมันไปลงอะไรก็ไม่รู้ เพราะงั้นก็ขายได้เนาะอ่าแต่ถ้าดวงดีหน่อยมาลง crit rate สองทีอะถึงมันจะลงแฟดผมก็แนะนำให้เก็บนะครับ อันนี้ไม่ต้องมีอีโก้นะ เพราะว่า rune มันตรงสายครับ <laughs> เออแต่อันนี้มันลงแค่ทีเดียวอะแล้วแม่นยำก็ลงต่ำอีก ผมก็เลยคิดว่าขายดีกว่านะสำหรับ rune นี้ อ่า rune นี้จะเป็นตัวอย่างของ rune ต้านทานที่คุณสามารถเก็บได้นะฮะ ก็คือมันเป็นต้านทานที่ pair กับ เอช พี ซึ่งตรงสายเนาะ แล้วมันบวกลงค่อนข้างสูงนะครับ สูง <laughs> สูงที่สุดคือลง max หมดนะฮะ อีกค่านึงที่เราต้องการจะเป็น speed เนาะ พอช่องหนึ่งเนี่ยเราใส่ defense ไม่ได้ แล้วแม่นยำก็ติดอยู่ที่ออฟห้อยแล้ว เพราะงั้นเราก็ลุ้นให้ สิบสองเนี่ยมันออกมาเป็น speed นะครับ แต่ถึงแม้มันจะไม่ออกมาในอนาคตเราก็สามารถแปลงเป็นค่า speed ได้เนาะสำหรับ rune นี้ อาจจะไม่ดีที่สุด เพราะว่าเซตหลักมันเป็น crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะมันไม่ตรงสาย แต่ว่าก็พอใส่ได้นะครับ เน้นค่าสถานะที่เยอะนั่นเอง อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็น rune สาย damage ก็คือเก็บแน่นอนครับ สายที่ต้องการที่สุดในช่วงต้นเกมเนาะเราต้องการ build damage ให้ได้แรงๆ จบด่านได้นั่นเองอ่ะตั้งต้น เอ ที เค ไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ก็บวกค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสี่ เลย มันสุดที่ สิบหก เนาะสำหรับ Attack แล้วก็ crit rate ก็ค่อนข้างโอเคครับ ถึงจะบวกลงต่ำแต่ตั้งต้นมาเยอะเนาะเพราะงั้นก็เป็น rune ที่อนาคตไกลนะครับ สามารถเก็บได้อย่างแน่นอนอ่ะจะเห็นได้ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยเราสามารถเก็บได้หลาย rune มากเลยนะครับ ทุก rune ที่ผมบอกว่าเก็บได้ก็คือเก็บได้จริงๆเนาะแต่หากคุณเล่นมาเรื่อยๆนะฮะจะเป็นแบบผมนะก็คือขายทั้งหมดเลย <laughs> คือความต่างของผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่เล่นมาสักพักก็คือการมี rune อยู่แล้วนั่นเองเนาะ rune พวกเนี้ย ผมฟาร์มมาเยอะแล้ว มันก็เลยมีหมดแล้วนั่นเอง ผมก็มองหารูนคล้ายๆกับคุณนี่แหละ เพียงแต่ว่าต้องการให้มันบวกลงสูงนะครับ ให้สูงกว่ารูนก่อนๆที่เราฟาร์มได้มา นั่นเองเป็นเหตุผลที่ผมจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือในส่วนของผู้เล่นทุกระดับเนี่ย เราสามารถที่จะมีระบบคัดรูนที่เหมือนกันได้ เพราะมันจะไปต่างกันที่การพิจารณาขายตอนเราบวกแล้วนั่นเอง ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราจะเน้นแบบว่าขอให้มันบวกลงตรงเนี่ย เราใส่ได้เลยเว้ย อ่าเนี่ยอย่างนั้นเนี้ย บวกลงตรงครับ คุณสามารถเก็บไว้ใส่ได้เลยนะ แต่ส่วนตัวผมอ่ะอยู่ในจุดที่สามารถขายได้แล้วเนาะ ก็คือคุณก็ค่อยๆฟาร์มเก็บรูนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนตัวละครหลักทุกตัวคุณมีรูนครบแล้วจากนั้นค่อยมาเพิ่มมาตรฐานครับ โดยการเน้นมาคัดรูนที่บวกลงค่าสูงขึ้นครับ โอเคตามนั้นเนาะฝอยไปเยอะและเรามาพูดกันถึงหัวข้อหลักของคลิปกันเลยดีกว่าฮะ นั่นคือระบบการคัดรูนเนาะ ในส่วนของหน้าการตั้งค่าขายรูนเนี่ย เรากดได้ที่ขายไอเทมที่เลือกตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็กดที่ฟันเฟืองตรงนี้เนาะ อ่า มันจะเข้ามาที่หน้าตัวเลือกการขายตรงนี้นะครับ โอเคครับ ข้างหน้าตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณกดให้หมดเลยนะครับ แต่พี่ขายหมดเลยเหรอ จะเอาอะไรแดก <laughs> อันนี้ผมลองเปลี่ยนวิธีการคัดรูนใหม่ดูครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาโอเคนะแต่จะมีการขัดใจกว่าเดิมนิดหน่อย เออ แต่มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสเก็บรูนที่มีโอกาสบวกลงสูงครับ อ่ะ ยังไงใช่ไหมก็เดี๋ยวค่อยๆฟังผมพูดไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ในส่วนของค่าสถานะหลักตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้ผมจะให้ สอง สี่ หก อ่ะ มันเป็น เอ ที เค เอช พี Defense Fat เนาะ อ่ะ แต่ตอนนี้ผมเอาออกไปหมดแล้ว เออ มันก็จะเชื่อมโยงกับการที่ผมกดตำนานตรงนี้นี่แหละ โอเค คุณทำตามผมมาก่อนเนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ กดตำนานให้หมดเลยแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ อ่า ต่อไปไปกันที่หน้าตั้งค่ายกเว้นการขายฮะ อ่า นี้ผมทำหมดเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โคตรเยอะ <laughs> ก็คือ หนึ่งถึงห้า จะเป็นการคัดรูนฮีโร่ครับ แล้วก็ หก เจ็ด แปด เนี่ยจะเป็นการคัดรูนตำนานเนาะ อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่กันนะ อันแรกครับ ผมเอารูนที่มันเป็นรูน อาร์ ที เอ ทั้งหลายนะครับ เอามาใส่ไว้ก็จะประกอบไปด้วยรูนฉับไว รูนสิ้นท่า รูนดุเดือด รูนต่อสู้ รูนปณิธาน รูนฮึด รูนผนึก รูนไร้ลัก เอาจริงไม่เชิงรูน อาร์ ที เอ เนาะ ก็จะเป็นรูนที่เราต้องการให้มันมี speed ลงค่าสูงนั่นเอง รูนที่เราต้องการ speed มากครับ ผมจะให้ speed มันเนี่ยอยู่ที่สี่อ่า เพราะอะไรใช่ไหม เพราะในรูนฮีโร่เนี่ย ค่าตั้งต้น speed คือ สี่ โอกาสลงได้สูงสุดก็คือ หก สามสิบแปด ครับ บวก สี่ จะเป็น ยี่สิบสองซึ่งถือว่าสูงมากๆเลย รูน Extra Turn ช่อง ห้า ผมเนี่ย สูงสุดแค่ ยี่สิบ เองครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบสอง เลย เพราะงั้นมาตรฐานผมก็เลยต่ำแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ rune speed คุณสูงมากๆนะครับแบบ ยี่สิบสี่ กันทั่วหน้าเนี่ยอ่าคุณอาจจะเพิ่มมาตรฐานให้มันเป็น หก ได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมขอเอาไว้ที่ สี่ อย่างนี้ก่อนเนาะต่อไปครับอันนี้สองนะฮะจะประกอบไปด้วย rune ดาบ rune โทสะ rune พิฆาต rune แวมไพร์แล้วก็ rune ไร้ลักษณ์อ่าในส่วนของ rune ไร้ลักษณ์เนี่ยผมจะติ๊กทุกอันเลยเนาะเพราะว่ามันเป็น rune ที่ไปได้กับทั้งหมดนั่นเองแล้วบวกกับแม่งก็ drop น้อยๆนะฮะไม่ค่อยจะ drop หรอกเพราะงั้นก็ติ๊กๆไปเหอะเนาะอ่ะแล้วก็เกรดก็เลือกฮีโร่นะครับแล้วก็เลือกหกดาวส่วนค่าสถานะหลักกับหมายเลข rune ไม่ได้ติ๊กอะไรเลยนะครับอันแรกผมก็ไม่ได้ติ๊กนะฮะไอ rune แบบที่สองเนี่ยจะเป็น rune สาย damage เนาะเพราะงั้นค่าสถานะที่ต้องการเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันดังนี้ฮะก็คือ speed เอ ที เค cri damage cri rate หลักการของการตั้งค่ายกเว้นการขายนะก็คือมีแค่อันเดียวเนี่ยมันก็จะถือว่านับแล้วเนาะเออถ้าเกิดคุณติ๊กหนึ่งอันอ่ะถ้าเกิดติ๊กสองอันก็จะต้องมีอย่างน้อยสองอันอ่ะแต่ว่าในส่วนนี้เอาแค่หนึ่งอันก็พอเนาะสำหรับตัวเลขเนี่ยก็เลือกตามวิจารณญาณได้เลยนะฮะก็คือค่า speed ที่ผมเอาไว้หกเพราะว่า rune พวกนี้ speed มันไม่ใช่ค่าหลักของมันเนาะมันจะเป็นค่าอื่นซะมากกว่าผมก็เลยให้ speed มันสูงไปเลยถ้าเกิดมันมีแต่ speed เนี่ยก็ให้มันมี speed หกไปเลยเราจะได้ค่อยคุ้มบวกหน่อยเนาะอ่ะค่าที่สำคัญจริงๆจะเป็น เอ ที เค cri damage cri rate เนาะอ่ะ เอ ที เค ผมก็ให้มันต่ำกว่าค่าสูงสุดหนึ่ง cri damage ก็เช่นกันนะครับ cri rate เนี่ยเอาให้สี่เลยเพราะเป็นค่าที่สำคัญนะฮะอยากให้มีมันใน rune เนอะต่อไปสามครับอันนี้จะเป็นดาบกับโทสะนะครับเพิ่มเติมเข้ามาจากอันที่สองเนาะก็คือดาบกับโทสะเนี่ยเราสามารถใส่ defense ได้นะครับก็เลยติ๊กเอาไว้เนาะก็จะเป็น rune พวกค้อนลมแฟงไฟหรือว่าตัวตีแรงตาม def ต่างๆนะครับที่ว่าสามารถมี defense ได้เนาะหลักการทำงานของมันเนี่ยมันก็จะควบรวมกันเนาะก็คือดาบกับโทสะเนี่ยก่อนหน้านี้เราติ๊กไว้ที่สองแล้วมันก็จะมีไอ้ค่าพวกนี้แล้วด้วยแล้วก็บวกกับค่า defense อันที่สามไปนะครับก็จะเท่ากับว่า rune ดาบกับโทสะเนี่ยจะมีติ๊กอยู่ทั้งหมดห้าอันนั่นเองเนาะต่อไปอันที่สี่ครับอันนี้จะเป็น rune อื่นๆทั้งหมดที่เราไม่ได้พูดถึงผมลืมติ๊ก rune แวมไพร์ออกเลยเพราะว่าผมเพิ่งใส่ rune แวมไพร์ไปอันที่สองนะครับเพราะงั้นคุณก็ติ๊กออกนะก็จะมีค่าอื่นทั้งหมดที่เราไม่ได้ใส่ไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ติ๊กฮีโร่นะครับแล้วก็จะเป็นเกรดหกอ่ะที่เหลือไม่ต้องติ๊กอ่ะให้มันเป็น speed หกเลยครับเพราะว่า rune พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ rune ที่เราจะใช้กันสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยให้มันมาตรฐานสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งก็คือ speed หกนั่นเองต่อไปครับห้าอันนี้จะเป็นอัปเดตเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับก็คืออัปเดตที่มีมาสักพักแล้วเนี่ยมันสามารถติ๊กค่าข้างล่างนี้ได้นะครับปัญหาของระบบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมันจะขาย rune ช่องสองที่เป็น speed ให้อัตโนมัติครับอ่าเพราะว่าเราติ๊ก speed ไปในค่ารองซึ่งมันก็จะไม่มีในค่าหลักเนาะเออส่วนใหญ่แล้วระบบมันก็เลยขาย rune speed ช่องสองไปนั่นเองอ่าอัปเดตใหม่มาครับเราสามารถตั้งค่าได้แล้วก็คือติ๊กทั้งหมดเลยครับแล้วก็ติ๊กที่ฮีโร่นะ แล้วก็ติ๊กเกรดหกแล้วก็ติ๊ก speed ครับ แล้วก็ติ๊ก rune ช่องสองอ่ากดบันทึกไป แล้วก็กดทั้งหมดตรงนี้ครับอ่าก็คือให้มันเป็นค่าที่ต่ำที่สุดเนาะเพียงเท่านี้ครับ เกมมันก็จะเก็บ rune speed ช่อง สอง ให้เราลองบวกดูได้แล้วครับ โอเค genius จบส่วนของ rune ฮีโร่ไปเนาะต่อไปจะเข้าสู่ legend แล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายระบบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ อ่ะหกผมติ๊กทั้งหมดครับ แล้วก็ติ๊กตำนาน ติ๊ก หก ดาว แล้วก็ติ๊กค่าดังนี้ครับ Speed เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Cri Damage Cri Rate ต้านทานแม่นยำ Defense เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ทำไมต้องทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็คือข้างนอกอะ่ะเราติ๊กไว้แล้วครับว่า rune ตำนานน่ะเราจะขายทั้งหมดเลย ไอการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะยกเว้นการขาย rune เหล่านี้ครับ ก็คือเราจะยกเว้นการขาย rune ทั้งหมดเลย ยกเว้นค่าแฟดอ่าเท่ากับว่าการตั้งค่าเนี้ยจะเป็นการขาย rune ค่าสถานะหลักที่เป็น เอช พี Flat Defense Flat Attack Flat ทั้งหมดครับอ่าทำเท่านี้ไม่พอนะครับ ถ้าทำแค่นี้มีปัญหาแน่นอนนะ ต้องมี เจ็ด ตามมาครับ เราจะติ๊ก หนึ่งสามห้า เพิ่มเติมครับ เพราะอะไรต้องติ๊กนะ เพราะว่าไอ้หกเนี่ย เราจะขาย Attack Flat Defense Flat เอช พี Flat ทั้งหมด ซึ่ง หนึ่งสามห้า เนี่ย มันเป็นแบบนี้ทุก rune ครับ เพราะงั้นมันจะขาย หนึ่งสามห้า หมดเนาะ ก็เลยต้องมี เจ็ด มาช่วย cover ครับ ก็คือผมจะติ๊กทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เลือกตำนาน เลือก หก ดาว แล้วก็เลือกหมายเลข rune ครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สาม ช่อง ห้า ให้มันไม่ขายครับ อ่า พอตั้งค่าแบบนี้เสร็จฮะ จะเท่ากับว่าระบบเกมอ่ะ มันจะขายช่อง สอง ช่อง สี่ ช่อง หก อ่า พอตั้งค่าถึงตรงนี้ครับ จะเท่ากับว่าเกมจะเลือกขายเฉพาะ rune สอง สี่ หก ที่เป็นค่าแฟลตโอเค พอเข้าใจกันเนาะอ่ะคุณกดทั้งหมดได้เลยนะครับ ค่าที่ต่ำที่สุดเนาะเพราะว่า rune legend เนี่ยเราจะไม่คัดอะไรมากนะครับ จะไปดูตามวิจารณญาณเอา เท่านี้ยังไม่พอครับ ยังต้องมี แปด มาช่วย cover อีกอันสุดท้าย ก็คือผมจะเลือกดังนี้ครับ ก็คือติ๊กทั้งหมดเนาะแล้วก็ติ๊กตำนาน ติ๊ก หก ดาว แล้วก็เลือก เอช พี Flat Defense Flat Attack Flat ในช่อง สี่ กับ หก กดบันทึก จากนั้นกด speed สี่ครับ ตั้งค่านี้หมายความว่าอะไร ก็คือช่อง สี่ กับ หก เนี่ย เราจะเพิ่มโอกาสบวกลง speed ฮะ อย่างตั้งค่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะขายช่อง สอง สี่ หก ที่เป็นค่าแฟลตทั้งหมดใช่ไหมก็คือนับรวม speed ไปด้วย เออ การทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเสียโอกาสที่เราจะได้ rune บวก สามสิบ แม้จะเป็นค่าแฟตแต่ถ้ามันบวกลง สามสิบ เนี่ยก็ถือว่าได้ใช้เนาะ เพราะงั้นผมเลยมาตั้งค่าใหม่ครับ ให้มันเก็บ rune ช่อง สี่ กับ หก ที่เป็นค่า speed ใน rune legend ด้วย พี่พี่ถ้าอย่างนั้นเราติ๊กข้างนอกไม่ได้หรอ ไม่ได้ครับ ผมลองดูแล้ว ก็คือการติ๊กช่อง สอง ช่อง สี่ ช่อง หก เป็นค่าแฟตอะนี่ครับมันเขียนบอกไว้ตัวเลือกการขายตามคุณสมบัติหลักเหล่านี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากการตั้งค่ายกเว้นการขายครับ เท่ากับว่า ถ้าคุณติ๊กตรงเนี้ยติ๊กไปนะมันจะขายทุกรูนอยู่ดีแม้คุณจะไปตั้งค่ายกเว้นการขายให้มันยกเว้น rune speed แล้วก็ตามเออเป็นปัญหามากเลยเอาจริงถ้าเกิดเกมมันอัปเดตมานะให้ตัดตรงนี้ออกอ่ะไอ้ตั้งค่าข้างบนน่ะยังได้เลยครับแต่ข้างล่างเสือกไม่ได้อันนี้ผมก็งงอยู่ครับไม่รู้ mindset เกมเป็นยังไงนะคือถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไอการตั้งค่าที่ผมทำเนี่ยก็มีปัญหานะก็คือทำแบบเนี้ยมันจะ rune legend สบายเนาะแต่กับ rune ฮีโร่ครับ พอเราไม่ติ๊กช่องสองช่องสี่ช่องหกเอาค่าแฟตออกข้างนอกเนี่ยจะกลายเป็นว่าในการติ๊กตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสเก็บ rune ช่องสองช่องสี่ช่องหกที่มันเป็นค่าแฟลตอยู่ครับซึ่งเออก็น่ารำคาญเนาะเพราะว่า rune พวกนั้นยังไงก็ขายอยู่แล้วอ่ะ rune ฮีโร่อะนะแต่ว่าโอเคครับมันก็เป็นปัญหาที่เราสามารถกดขายได้เนาะไม่เหมือนรอบที่แล้วที่ว่ามันเป็นปัญหาขายอัตโนมัติเนาะก็เลยไม่ได้ส่งผลเสียอะไรในแง่ของการเสียโอกาสโอเคฝอยมานานพอแล้วอันนี้คือระบบทั้งหมดที่ผมอธิบายเนาะคุณสงสัยตรงไหนลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าเห็นช่องโหว่ตรงไหนของระบบเราเนี่ยก็สามารถเตือนให้ได้รู้กันได้นะครับขอบคุณมากๆเลยโอเคเรามาดูผลลัพธ์ของการตั้งค่านี้กันดีกว่า กดขายไอเทมที่เลือกครับ คุณกดขายได้เลยครับไม่ต้องมองอะไรเลยนะคือระบบเนี้ยไม่ต้องดูอะไรเลยกดปุ๊บขายปั๊บอ่าแล้วพอขายเสร็จเราจะมาเลือกดูต่อครับอ่านี่เห็นไหมจะเป็นช่องโหว่ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือมันเป็นค่าแฟลตของฮีโร่เราตั้งค่าไม่ได้แล้วเนาะเพราะถ้าเกิดไปตั้งค่าข้างนอกอะมันก็จะส่งผลกระทบกับ rune legend อย่างที่ผมบอกไปก็คือก็ต้องเลือกกันเนาะสบายหน่อยแต่ว่าเสียโอกาสกับลำบากต้องมาขาย rune แบบนี้หน่อยแต่ว่าได้รับโอกาสบวก rune speed legend เนาะอ่ะ rune ต่อไปอ่าอันนี้โอเคมากเลยเนาะอย่างระบบคลิปที่แล้วก็คือมันจะขาย rune นี้อัตโนมัตินะครับอ่าพอมีอัปเดตนี้มาเนี่ยมันทำให้มันเก็บอันนี้ได้อะก็คือสบายเลยครับอ๋อหอยแต่มันลงแฟตแบบนี้ครับกดต้นคลิปผมบอกว่าไงลงแฟตขาย ไม่เว้นแม้แต่ rune นี้นะฮะขายได้เลยแต่เอาจริงมือใหม่ก็พอเก็บได้นะเพราะ rune มันก็ค่อนข้างดีอ่ะเออแต่แบบอ่า rune legend ไม่ค่อยดีเนาะแต่พอลองบวกได้ครับอ่ะลองบวกเก้าดูนะปึ๊บโอเคลงแฟตขาย อ่านี่ตรงสายมากเลยลองดูครับว่าบวกลงอะไรนะ โอ้โห ถ้าเป็นมือใหม่นะฮะเก็บได้เลยคือถึงแม้มันจะลง เอช พี เนี่ยแต่เราสามารถไป balance กับ rune อื่นได้เอออย่างมือใหม่อ่ะถ้าเกิดเราเน้นแต่ damage แต่ไม่มีเลือดเลยอ่ะมันจะตายเนาะเพราะงั้นก็ควรจะ balance ให้มันมีเลือดบ้างเออแต่พอ late game มาแล้วเนี่ยเราไม่อยากจะให้มันลง เอช พี เลยเนาะอยากจะให้มันลงแต่ค่า damage นะฮะเพราะงั้นก็ขายได้เลยอ่ะต่อไปอ่ะอันนี้เป็นช่องโหว่ของระบบนี้นะฮะไม่เป็นไรก็กดขายไปเนาะ อันนี้ครับอ่าดีมากเลยลง speed สามทีครับได้ใช้แน่นอน โอ้ยอันนี้ก็ดีนะฮะเออถือว่าดีกว่ามาตรฐานที่ผมเคยบวกลงนะฮะเอออันนี้ดีเลยโอ้โห perfect ให้ทองไปเลยอ่ะ ทำไมแน่ โอ้ยไม่มี def ให้แปลงฮะ เออ ถ้าเกิดมี def เปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถเลือกแปลงให้อันแรกได้เนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมต้องรอให้มันมี def เปอร์เซ็นต์มาก่อนนะ ก็คือเป็นระดับ standard นะครับ ระดับพวกนี้คือยังไง ดูได้ที่คลิปนี้เลย อันนี้ มีค่าเดียวที่ต้องลงนะครับ ก็คือ cri dam อ่ะถ้าเป็นมือใหม่นะครับ คุณสามารถกดได้เนาะ กดบวกสามไปก่อนอ่ะถ้าเกิดมาลงค่าอื่นมันก็คือขายได้เลยอะครับ อ่าเนี่ยนะ กดขายได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องบวกเพิ่มให้มันเสียตังค์เนาะ อ่านี่ rune A เป็น Attack ช่องหกครับ อ่ามี cri rate ที่ตรงสาย อ่าลองบวกดูได้ครับ ก็บวกสามไปก่อนเนาะ พับ <laughs> แต่เอาจริงมือใหม่เก็บได้นะ บวกยังไงถึงจะไม่เก็บนะฮะถ้าบวกอย่างเงี้ยผมว่าขายเหอะ ลง Attack Flat สอง แล้วก็ค่าแม่นยำที่ไม่ใช่ค่าหลักของ rune สาย damage เนาะ เออขายได้เลยแม้จะเป็นมือใหม่นะฮะแถมครับสำหรับ Artifact อันนี้ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ ผมจะให้ดูที่ผมทำไปเลยละกัน เพราะว่าหลักการมันค่อนข้างซับซ้อนเนาะ อ่ะก็คือติ๊กทั้งหมดนะครับ อ่ะถ้าเกิดคุณอยากรู้ที่มาที่ไปก็ไปดูได้ที่คลิปนู้นเลยเนาะ เออ เพราะว่ามันต้องอธิบายเยอะเลยครับ อ่านี่ให้ดูแบบที่ผมทำไว้เนาะ อ่า เปิบเปิบก็คือติ๊กทั้งหมดได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูให้หมดก่อนเนาะ ชื่อตามนี้นะครับ อ่า หมดปุ๊บ แล้วก็ค่าที่ผมติ๊กนะจะเป็นฮีโร่กับตำนาน แล้วก็ประเภททั้งหมด ประเภททั้งหมด แล้วก็สถานะก็หลักก็ติ๊กทั้งหมดเช่นกันนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้หนึ่งอันเนาะ อ่า แล้วก็จะมีสองครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ ผมจะเลือก skill หนึ่ง skill สอง skill สามครับ ปริมาณฟื้นฟูแค่สามอันเนาะ อ่า แล้วก็ติ๊กที่สองอันครับ เนาะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ติ๊ก ติ๊กเหมือนเดิม อ่า ต่อไปอันนี้อันที่สามครับ อันนี้ผมจะติ๊กที่ skill หนึ่ง สอง สามแม่นยำครับ แล้วก็ติ๊กที่สองอันเนาะ อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนเดิม โอเค ต่อไปอันที่สี่ อันนี้ผมติ๊กไอ้ค่าเพิ่มเติมตามสัดส่วนทั้งสี่อันเลยนะครับ อ่า ค่าก็ตามนี้เนาะ แล้วก็สถานะย่อยก็ติ๊กสองอันนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือทั้งหมดเช่นกัน อืม ต่อไปจะเป็นอัญมณีกับหินลับนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> กดเกต กดตามนี้ได้เลยเนาะ ธรรมดาเวทมนต์หายากฮีโร่ ธรรมดาเวทมนต์หายากฮีโร่ คุณสมบัติก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ เข้าไปข้างในนะ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ อันแรกจะเป็นหินลับ แล้วก็ติ๊กทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฮีโร่นะครับ แล้วก็เป็น speed เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์ Defense เปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปสอง อ่า นี้ติ๊กที่อัญมณีนะครับ แล้วก็ติ๊กทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ติ๊กฮีโร่ แล้วก็จะเป็นค่า เอช พี Defense แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ โอ้ย ไม่มี crit rate เนาะ แล้วก็สามครับ อันนี้จะเป็นอัญมณีนะฮะ ติ๊กทั้งหมด แล้วก็ฮีโร่ ก็จะเป็น speed กับแม่นยำ แล้วก็ใส่จำนวนที่ห้านะครับ แล้วก็อันที่สี่ จะเป็น crit rate กับต้านทาน แล้วก็เป็นอัญมณีครับ แล้วก็ติ๊กตามนี้เนาะอ่ะแล้วก็จะติ๊กที่สามอาจจะเป็นการตั้งค่าอัญมณีของผมนั่นเอง โอเคตามนี้เนาะยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะฮะ และสำหรับวันนี้โซเนียไปไกลๆดิ เกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะ